Nicron เอ็น โฟร์ Nicron เอ็น โฟร์ นะครับ ก็เป็นไฟฉายขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งใช้แบตเตอรี่ double A นะครับ หรือว่า เอ เอ เนี่ย Alkaline หรือว่า Nickel Metal Hydride แบบ Rechargeable นะครับจำนวน สอง เซลล์หรือว่า สอง ก้อนด้วยกันนะครับสำหรับราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้นะครับ สั่งจากต่างประเทศนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เกือบจะ หกร้อย บาท กล่องนะครับ เป็นกล่องพลาสติกใสอย่างนี้นะครับ มีตัวไฟฉายอยู่ข้างใน ไม่มีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ มีแต่ตัวไฟฉายเท่านั้น ความสว่างสูงสุดของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นก็เป็นชื่อรุ่น เอ็น โฟร์ นะครับ Nicron เนี่ยเป็นไฟฉาย budget นะครับ ยี่ห้อหนึ่งของจีน ซึ่งผมมองว่ามีรุ่นออกมาให้เลือกใช้งานเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงมากด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ แอล อี ดี นะครับ แรงกำลัง สาม วัตต์นะครับ สามพัน มิลลิวัตต์ ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ข้างหลังนะครับ มีความสว่างสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ runtime ที่ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วนระดับ low อยู่ที่ แปดสิบ ลูเมนนะครับ runtime ที่ สิบ ชั่วโมงเลย ระดับการป้องกันตัวนี้เป็น ไอ พี หกสิบห้า นะครับ ไอ พี หกสิบห้า กันกระแทก หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็แสงไปได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ในกล่องนอกจากตัวอุปกรณ์ที่ให้มาอีกนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ ซึ่งก็ซ่อนอยู่ในกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดึงออกมาให้ดูนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีคู่มืออะไรมากมายหรอก มันเป็นแค่รายละเอียดบอกไว้ด้านหลังนะครับสำหรับการใช้งานอะไรก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เนื่องจากเป็น budget ในนี้ที่แถมมาให้อีกนะครับ ก็จะเป็นสายคล้องมือนะครับ lanyard นั่นเองขนาดเล็กสีดำนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ ผมไม่เจอแล้วว่าว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ โอเคนะ เราลองมาดูกันนะครับ ตัวอุปกรณ์เองก็เป็นไฟฉายราคาประหยัดนะครับ ไม่แพงมาก ซึ่งก็เป็น budget light อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่างานเองก็ไม่ได้ทำออกมาอย่างหยาบๆลวกๆนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำนะครับ ซึ่งน่าจะเป็น Type ทู นะครับ ดูจากลักษณะของความแข็งของผิวแล้วนะครับ แล้วก็ความมันความเงาของผิว จริงๆ ความมันความเงาอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของระดับนะครับ Type ทรี Type ทู อะไรเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆก็เป็นไอเดียเหมือนกันนะครับ ว่าส่วนใหญ่แล้ว Anodized Type ทรี เนี่ยจะค่อนข้างด้านกว่านี้นะครับ แล้วก็จะราคาสูง แต่ก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่า Type ทู ด้วยนะครับ มากกว่าหลายเท่าเลย ส่วนของ bezel รุ่นนี้นะครับ ก็ทำเป็นลักษณะคือมีการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมออกเพื่อให้ดูเป็นลักษณะคล้ายๆ Strike bezel แต่ตรงนี้ไม่ได้ออกแบบมาไว้ strike อะไรนะครับ แก้วนะครับ กระจกตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นแก้วเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี ข้างในอยู่คู่กับ reflector แบบ smooth reflector ก็น่าจะให้แสงที่มี hotspot ตรงกลางเข้มสักนิดนึงนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดู แอล อี ดี ตัวนี้น่าจะเป็น Cree เอ็กซ์ พี จี ทู นะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างของ bezel ก็จะมีชื่อยี่ห้อนะครับ Nicron นะครับ แล้วมีภาษาจีนอยู่ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ น่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ คิว ซี Pass ของเขานะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ ใครอ่านออกบ้างว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับ เราช่วยบอกด้วยนะครับ ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ ถ้าใครแปลออกอ่านออกช่วยบอกด้วยนะครับ บริเวณหัว bezel เซาะร่องนะครับ ตรงนี้เพื่อความสวยงามมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายเองก็ทำ knurling เป็นลักษณะคือ square นะครับ เป็นผิวสี่เหลี่ยมจัตุรัสรอบเลยนะครับ ก็ทำให้ไฟฉายก็จะดูมีความคลาสสิกนะครับ คือเป็นลายกันลื่นที่ค่อนข้างคลาสสิกลายหนึ่ง ถ้าจะเทียบกับลาย diamond นะครับ ซึ่งก็ทำออกมากันเยอะมากเลยในไฟฉายหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ผิวตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียบมันนะครับ เรื่องของความถนัดในการจับเนี่ย เนื่องจากตัวท่อของไฟฉายเนี่ยเป็นไฟฉายไซส์ Double A นะครับสองเซลล์ต่อกันตามยาวนะครับ ก็ทำให้ตัวด้ามเนี่ยมีความยาวพอเหมาะมือนะครับ พอดีมือเลย เรากำแบบนี้จับแบบนี้ก็ถือถนัดดีนะครับ หรือว่าจะเป็นการจับถืออย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผิวของไฟฉายเองเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อทำให้จับ grip ในขณะที่เปียกหรือว่าลื่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ grip ได้ไม่ถนัด อาจจะลื่นสักนิดนึงแม้กระทั่งที่ไม่เปียกน้ำนะครับ หรือว่ามือเราไม่เปื้อนพวกโคลนอะไรพวกนี้ก็จับก็ไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะลื่นอยู่ประมาณหนึ่งเพราะผิวของตัว finishing ค่อนข้างที่จะมันประมาณหนึ่งด้วยนะครับ บริเวณท้ายนะครับมี product number หรือว่าเป็นรหัสตัวถังนะครับ รุ่นรุ่นมันก็จะขึ้นต้นด้วย เอ็น โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับ ก็คือเป็น serial number ของไฟฉายตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนของท้ายเองก็จะมีสัญลักษณ์ชื่อยี่ห้อนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ เอ็น โฟร์ คือ เอ็น สี่ นะครับ แล้วก็เป็น เอ เอ คือ Double A นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ สอง เซลล์ มีการบอกลักษณะการใส่แบตเตอรี่นะครับ บวกลบให้ถูกทิศทางนะครับ ส่วนของสวิตช์ท้ายรุ่นนี้เป็นปุ่มยางสีดำนูนขึ้นมานะครับ ไม่มีขอบป้องกัน แล้วก็รอบๆของฝาท้ายก็ทำเป็นลักษณะคือเป็นฝาครอบอลูมิเนียมนะครับ anodize สีเทาๆนะครับ ให้เป็น accent ของฝาท้าย บริเวณข้างฝาท้ายมีรูสำหรับใส่สายคล้องซึ่งในแพ็คก็ให้มานะครับ เราก็แค่เอาสายร้อยเข้าไปในรูนี้นะครับ ก็จะพร้อมใช้งานแล้วสำหรับการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็คือหมุนฝาท้ายออกมา เนื่องจากไฟฉายรุ่นนี้ไม่สามารถจะหมุนหัวออกมาได้นะครับ เราจำเป็นต้องหมุนฝาท้ายออกมานะครับ ด้านท้ายจะมีสปริงโหลดอยู่ข้างในนะครับ เป็นนิกเกิล แล้วก็ส่วนท้ายเองก็จะมี O-ring ติดตั้งมาแล้ว หนึ่ง เกลียวเป็นเกลียวธรรมดานะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ก็เป็น alkaline ใช้แล้วทิ้งนะครับจำนวน สอง ก้อนนะครับ alkaline Double A นะครับสองเซลล์ หรือว่าจะเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์แบบที่ใช้ชาร์จแล้วก็เอามาชาร์จใหม่ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ใช้ได้นะครับ คือตัวนี้รับไฟได้ถึง สาม โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ หนึ่งจุดสอง โวลต์ สอง ก้อนได้สบายนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่ถึง สาม โวลต์ดีนะครับ การใช้งานรุ่นนี้เป็นไฟฉาย budget นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีโหมดอะไรมากมายนะครับ ก็แค่คลิกสวิตช์ท้ายนะครับ เป็นแบบ reverse click ก็คือต้องคลิกสุดปล่อยมือ ไฟถึงติดขึ้นมานะครับ ที่ความสว่าง สองร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับ แล้วก็ tap อีกครั้งหนึ่ง ไฟก็จะลดความสว่างลงเหลือ แปดสิบ ลูเมนส์นะครับ runtime ที่ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนเนี่ยอยู่ได้ถึง สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วน แปดสิบ ลูเมนเนี่ยอยู่ได้ถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ กับแบตเตอรี่ หนึ่ง ชุดนะครับ alkaline สอง ก้อนนะครับ Double A สอง ก้อน โหมดกระพริบ strobe อะไรก็จะถูกซ่อนอยู่โหมดที่ สาม นะครับ คือการ tap switch อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะการไฟฉายก็จะเข้าโหมดสู่โหมด strobe ซึ่ง strobe ที่ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับ tap อีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่ไฟ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนธรรมดา แล้ว tap อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น แปดสิบ ลูเมนที่จังหวะ low นะครับ tap วนไปก็จะเป็น strobe สองร้อยห้าสิบ ลูเมนอีกเช่นเคยนะครับ กดคลิกเพื่อปิดไฟนะครับ reset ที่แรงเท่านั้นนะครับ ไม่มี memory นะครับ ผมจะปิดไว้ที่ แปดสิบ ลูเมน low เปิดมาใหม่มันก็จะไป reset ที่ สองร้อยห้าสิบ high อีกนะครับ ลักษณะของแสงไฟฉายรุ่นนี้จะมีลักษณะก็คือแสงค่อนข้างที่จะอมเหลืองนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น Cree เอ็กซ์ พี จี ทู นะครับ แล้วก็จะมี hotspot ค่อนข้างเข้มประมาณหนึ่งนะครับ spill ก็มีพอใช้งานและมีโคโรนาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นไฟฉายใช้งานทั่วไปนะครับ ขนาดไม่ใหญ่ราคาไม่สูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่มองหาไฟฉายที่ไม่มี ยู ไอ ซับซ้อนนะครับ ใช้งานง่าย กดเปิดครั้งแรกก็ติดที่ สองร้อยห้าสิบ ที่ High เลย แล้วก็ runtime นานถึง สอง ชั่วโมงครึ่ง กับแบตเตอรี่เซตเดียวนะครับ ส่วนระดับ low ที่ แปดสิบ ลูเมนเนี่ยก็ไม่ได้ว่า low เกินไป ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับ ระยะใกล้ระยะกลางได้สบายๆ แล้วก็ runtime นานถึง สิบ ชั่วโมง แบตเตอรี่หาง่ายนะครับ เพราะ Double A นะมีเกือบทุกที่บนโลกเลย แล้วก็หาซื้อตามร้านค้าทั่วๆไปได้ หรือแม้กระทั่งเวลาฉุกเฉินมากๆเนี่ย เราอาจจะไปแงะมาจากรีโมททีวี แงะมาจากรีโมทแอร์ หรือว่าแงะมาจากอุปกรณ์อื่นๆ นาฬิกาแขวนผนังอะไรเงี้ย ก็ยังได้ หรืออาจจะมีสำรองอยู่ในบ้านอยู่แล้ว เพราะว่า alkaline เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างเก็บได้นานนะครับ บางรุ่นเนี่ยเก็บได้ถึง สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลยก็มีนะครับ คือใช้ลิเธียมก็ได้นะครับ ลิเธียมพวก Panasonic บางรุ่นนะครับ ที่เป็นไซส์ Double A นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน ให้แรงดันไม่เกิน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ต่อเซลล์ คูณ สอง ก็เป็น สาม โวลต์นะครับ นี่ก็เป็น Nicron นะครับ Nicron N โฟร์ นะครับ ไฟฉาย budget อีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่สูงนะครับ ดีไซน์เรียบง่ายนะครับ น่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.